โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับมาทำ challenge อะไรกันดีนะฮะ ผมจะเล่น Barrett นะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยนะ โอเคครับผมก็เตรียมตัวเลยนะครับผม
เหลือ
อันดับแรกก็จะถือปืนกล็อกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับผมก็ปืนกล็อกเหมือนเดิม
นิว
จะเล่นในโหมด
Okay.
4v4 ทั่วไปนะครับเพราะว่าจะอันดับเนี่ยผมต้องไปเป็นทีมนะ
นิว ได้ยินไหมนิว
ถ้าไม่ไปเป็นทีมเนี่ยส่วนมากผมจะแตกบ่อยมากเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างมาเนาะบางคนก็ออกมั่งบางคนก็ไม่เล่นมั่ง
นิวได้ยินไหม นิว
ก็เซ็งอะครับผมก็เลย
นิวได้ยินเปล่า
เล่นแบบนี้ดีกว่า <laughs> จะมาแบกคนอื่นไม่ได้เลยครับช่วงนี้
โคตรเลยนะครับ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย หมดไต โอเคครับผมก็ผมเห็นเสื้อขาวๆเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้นะ
เพื่อเป็นไรอ่ะ
นั่นแหละครับไม่เคยพลาดครับผม อันนี้สวนด้วยสวนด้วยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตกครับผมไม่น่าจะเข้าหัวผมหรือเปล่าวะเมื่อกี้วะเม็ดหนึ่ง
เปล่าหรอก
ซ้ำทิ้งเลยครับผม
จะได้พาแม่ไปหาหมอ
สวยครับผมไปครับผม เพื่อนบวกกันอยู่ หลังกล่องนี่ครับผม นั่นแหละตัวหนึ่ง ดึงหัวเรียบร้อย ซ้ำทิ้งก่อนเลยครับผม โอเคซ้ำทิ้งก่อนเลย นี่ก็เป็นด่านของทะเลทรายนะครับผม
กูกดรัวๆเนี่ย
เป็นด่านทะเลทรายที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าจะอันดับนี้ส่วนมากด่านนี้จะมา แรกๆเลยนะฮะ
แมวกระโปกว่ะ
ผมเล่นเนี่ยมาถี่กว่าเกาะสวรรค์นี้นะครับผมช่วงนี้ เกาะสวรรค์นี่ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่แล้ว
นิว
โอเคครับผมก็มาอยู่ในด่านของหอนาฬิกานะครับด่านต่อไป
นิว ไอ้นิว ได้ยินไหม
ได้ยินเมื่อกี้เราปิดไมค์
โอเคไปเลย
มาหาเรา
ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
โอ้นิวทำไมมันชอบลาดวะฮะกูสายิงหัวนะ
จัดไป
โอ้โห
หายิงคนก่อน
เป็นโรคอะไรชอบ
เอ๊มันเงียบจังอะ
Okay.
ไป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 โอ้ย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 หลังก็มีหน้าก็มีโอ้ย
ไว้
โอ้ยพันยาก่อนพันยาก่อน
โง่จริงๆเลย
เจ็บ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  พันยาก่อนนะครับผม จังหวะนี้แม่งเดือดจริง โอเคโอเคชุบเพื่อนก่อน เห็นเขาบ่นไม่มีใครชุบ ชุบก่อนโอเคเฮ้ยมันวิ่งไปเดี๋ยว ไหนไหนไหน ยิงก่อนยิงก่อน โอ้ยสวนมาเจ็บโอ้โหเจ็บจริง อ้าวโอ้โหหยุดเค มันแอบยิงเฉยเลยโอ้โหตายเลย จบแล้ว เพื่อนก็ไม่น่าเหลือจังหวะนี้ นี่เน่หลังเข้าครับผมเมื่อกี้หลังเข้าเพื่อน โอเคนะผมแมตช์นี้ผมก็มาเล่น XM8 นะครับมันยังซื้อสไนไม่
เกมนั้นสนุกนะนะ
ว่าไอ้เหี้ยแม่ง
ได้นะ ผมคิดว่าผมจะชนะนะแมตช์เมื่อกี้ ไม่ชนะเลย โอเคครับผม
เหมือนมาไปให้เขายิงไอ้สัส
ไปกันเลยครับ ผมก็จะโดดยางขึ้นไปนะ ซึ่งผมชอบเล่นข้างบนนะครับเพราะมุมเล่นมันเยอะนะฮะตรงนี้มุมเล่นมันเยอะมาก
ไหนวะ กระสุนไม่มีเลย
ใช่ ผมชอบเล่นตรงนี้แหละ แต่ก็มีบางคนเขาก็ไม่เล่นกันเขาชอบเล่นข้างๆนะครับผมข้างล่างสองข้างเนี่ยสองฝั่ง เพื่อนผมจะเล่นบ่อยมากเลยสองข้างเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าผมอัดช่วงเวลากลางวันนะครับผม
Okay.
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง โอเคครับผมข้างหน้าข้างหน้า เพื่อนโดนไปแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งซ้ำทิ้งเลยซ้ำทิ้งเลย โอเค XM8 ปืนกระบอกนี้ลั่นไวที่สุดแล้วมั้งที่ผมเห็นนะ ผมชอบ skin นี้ที่สุดเลย ถ้าผมมีถาวรสักกระบอกก็ดีมีครับผมแต่เป็น M14 นะมันไม่มีขายใน 4v4 อะครับมันไม่มีขาย โอเค หาก่อนครับผมหาก่อน หาก่อนหาก่อนหาก่อน อาจจะมีเสียงรบกวนมากนะครับขออภัยด้วยยิงครับผมเรียบร้อยแตกหนึ่งซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป โอเคเพื่อนตายหมดแล้วนะฮะเพื่อนตายหมดแล้ว เพื่อนตายหมดแล้ว ส้มก่อนส้มก่อนหาอยู่ครับหาอยู่หาอยู่ อยู่ไหนอีกตัวนึง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้าเฮ้ยกูยิงได้ไงวะ เฮ้ย ผมยิงได้ไงอะจังหวะนี้ ไม่แปลกใจตัวเองเหมือนกันนะฮะแม่มันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า ใส่กระสุนแล้วยิงเนี่ย โปรมองเลยเนี่ยโปรเลยเนี่ยยิงทิ้งเลยครับโดดลงมาอย่างนี้เรียบร้อย สวยครับผม มาในแมตช์สุดท้ายโอ้ยังครับผมมาในแมตช์ต่อไปผมซื้อ ไม่ซื้อบาร์ดีกว่านะฮะทุกคนเก็บไว้ซื้อสุดท้ายจะได้2กระบอกนะครับผม โอเคเรามาดูกันในแมตช์นี้นะฮะ พอฝั่งทางนั้นเขาก็เป็นงานเอาเรื่องเลยนะฮะ เราก็จะขึ้นไปที่บ้านนะครับ2ชั้นนะบ้านหลังนี้ก็บ้าน2ชั้น ฝั่งนี้ก็จะได้เปรียบหน่อยๆนะฮะแต่มันจะเสียเปรียบตรงที่ต้องวิ่งไปทางขวามือนะวิ่งตรงไปครับผม แล้วเขาจะดักเราโอเคครับผมเรียบร้อยเพื่อนผมยิงไปละ โอเค หาตัวอีกครับผมแถวนี้แหละน่าจะมีสักตัว2ตัวให้เพื่อนดาวครับผมขวามือ เอาตายเลยเขาซ้ำเพื่อนผมได้ยินเสียงปืนลูกซองแล้วเมื่อกี้ เพื่อนผมตายแถวนี้แหละ มันไม่ออกมาวะเก็บของอยู่มั้งนั่นแหละสวยรูดไปรูดไปไม่เข้าหัวเลยไม่เข้าหัวเลย ไหนไหนไหนมาร์คมามาร์ควิ่งออกมา เรียบร้อยโอ้โหยืนดักอยู่แล้วครับผม โอเคผมมาแล้วก็ได้ปืน Barrett 2กระบอกเลยนะครับผมจังหวะนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ได้บาร์ 2กระบอกเลยนะทุกคน
มันยอดมาก
จะสับกระจายเลยนะทุกคน ผมจะได้ Barrett 2กระบอกแล้ว สับไปสับไปสับไป Barrett 2กระบอกก็จะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมถ้ามันจับจุดได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะนัดต่อไปนัดต่อไปมันจะแรงแบบเยี่ยมมาก เอาเฮ้ย มันวิ่งไวจังอ่ะ เอา วิ่งไวจริง หายแวบเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไหนอะ แหมเพื่อนก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นก็พากันขโยงกันเข้าไปเนาะเพื่อนก็รู้มันอยู่ตรงนั้นนะแล้วมึงจะเข้ากันไปทำไม ไม่ชอบเลยครับไอวอลเนี่ยเห็นไหมถ้ามันจะจับได้มันจับ scope ได้เลย แล้วที่สุดที่เกลียดที่สุดก็คือ ice wall นะครับเวลาจับ scope ถ้าโดน ice wall นี่โอ้โหเล่นยากมาก โดนไป1เม็ดครับฝั่งนั้น สับทิ้งเลย มันจะสับคนไม่โดนนะครับผมถ้ามีคนมาวาง ice wall ข้างหน้าผมเนี่ยเพราะว่าเมาส์เพราะว่ามันจะไปจับอะครับ
แล้วมึงยืนท่าทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้
ตัวล็อกมันจะไปจับโอเคยิงทิ้งก่อน สวย
ยบัก
สวยยิงทิ้งก่อน
ควาย
เพื่อนไปแล้วครับผมเพื่อนไปแล้ว
ควาย
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเปิดไมค์นะเนี่ย ผมลดเสียงในเกมผมอะ ยิงครับผมยิงยิงเรียบร้อยล่วงหนึ่ง เพื่อนผมแตกแล้วอ้าวเหลือผมคนเดียวครับผม ผมว่ามันน่าจะชุบกันอยู่นะไม่น่าพลาดนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหอย่างเท่เลยเชียว โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะครับผมในโหมด 4v4 ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย